สวัสดีครับ คุณผู้ชมแฟนๆรายการ I am besslife นะครับ วันนี้ผมไกด์วิทย์คันบุมาเยี่ยมชมด้วย มาซื้อด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผลผลิตออกแล้วนะครับ แล้วก็ทั่วสวน ครับครับโอ้โห สุกก็มีนะครับ หลายรุ่นมากเลยนะครับ พร้อม วันนี้ถ้าใครมาที่อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แวะมาเลยนะครับ สวนคุณครูเบิ้มนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาชิมจริง ๆ นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปพูดคุยนะครับ ถึงขั้นตอนการดูแลถึง วิธีแม้แต่กระทั่งวิธีการกัดชิม เขาก็มีวิธีการกินด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับผม
สวัสดีคร
โอเคสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับนะครับ
บ
ก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำหน่อยว่าถ้าใครนะครับสนใจอยากกินอยากชิมหรืออยากซื้อตรงไหนยังไง
เป็นสวนอยู่ที่อำเภอเสนางคณิคมนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ช่วงนี้ลูกกำลังสุกนะครับ แต่มันมีหลายรุ่นมากนะครับ ปีนี้ อยู่ที่สวนเราขาย มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ มีขาย200 300นะครับ ต่อกิโลนะครับ แต่ถ้าซื้อมากๆเราก็ลดให้นะครับ ยกแสงเราก็ลดให้อยู่นะครับ คุยกันได้นะครับ
สำหรับคนที่สนใจหรือ อยากจะปลูกสัก 4-5 ต้นไว้กินเนี่ย ในขั้นตอนการเริ่มที่ว่าจะตัดสินใจสัก 4-5 ต้นเนี่ย ต้องเตรียมอะไรบ้างต้องยังไงบ้างครับ
เตรียมหลุมขนาด ให้ขนาดให้กว้าง หน่อยคือ2 คูณ 2 เมตร ลึกประมาณ1.50 เมตรนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ปูนขาว
ครับ
แล้วก็พวก ไอ้อะไรล่ะ พวกใบไม้หรือว่าพวกที่เป็นกระดูก
ใบไม้
อ๋อ
บดพวกนี้นะพวกที่เป็นแคลเซียม
ครับ
แล้วก็ผสมกันลงไปเข้าคลุกกับพวกไอ้ ปุ๋ยคอกเนาะเอาทำลงไปเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ
ครับ
จนเต็มหลุมนั่นแหละ
อ๋อ
อยู่แต่ว่าอยู่ที่นี่นั่น เราใช้แต่ละหลุมเราใช้ปุ๋ยคอกประมาณ 40-45 กระสอบต่อหลุมนะครับ
ต่อหลุม
วัว
ปุ๋ยคอกนี่แหละขี้วัวขี้ควายนี่แหละครับ
ครับ
เพราะว่าพอเราใส่ในหลุมแล้วเราก็บ่มไว้ประมาณ1 ปี
ยังไม่ได้ปลูกเลย
ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เพราะว่า
แค่เตรียม
แค่เตรียมไว้ก่อนจะให้ มันย่อยสลายก่อน
ครับ
ปีต่อมาเราค่อยมาปลูกนะครับ ถ้าเราทำสูตรนี้ ปีที่3เราได้กินลูกแน่นอนถ้าจะปลูกกันเราต้องทำ
ในการปลูก
ตรงหลุมของเรานี่เป็นกระทะคว่ำนะครับ
ครับ
กระทะคว่ำ เพราะว่า เวลาเราปลูกลงไปนี่ ราก มันจะได้อยู่แถวแถวผิวดินนะครับหากินก่อน
ครับ
มันจะอยู่ผิวดินก่อน ก่อนมันจะลงลึกนะครับ ถ้า มีน้ำขัง ต้นจะไม่โตนะครับต้นไม่โตนะครับ คล้ายๆกับทุเรียน
ทุกเช้าเนี่ยเราต้องมาตรวจอะไรนะเขาเรียกตรวจแมงเหรอ
มา ใช่ ตรวจมาดูว่ามันมีแมลงลงยอดไหม
อ๋อ
ลงเง่าไหมอย่างที่มันมีแมลงสองชนิด
ครับ
ชนิดหนึ่งกินยอด ชนิดหนึ่งเข้าเง่าเลยลงในกาบนะครับมีสองอย่างแค่นั้นนะครับ
ตรงนี้ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเตรียมปลูกอะไรต่างๆผมอยากให้พี่ลองชิมให้ดูว่า วิธีกัดนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีกัดด้วย
กินทีละลูกเราต้องหมุนออกนะครับ เราต้องหมุนออกมาแบบนี้
อ่า
แล้วเวลากัดให้กัดตามยาว
อืม
นะครับถ้าเรากัดตามขวาง เราจะเจอเส้นฝาด ว่าอินทผลัมนี่ เริ่มแรกมันจะมีรสฝาดนิดๆนะครับ
อ๋อ
ทุกลูกนะครับแต่เรา ถ้าเรากัดตามยาวนี่ มันจะไม่ติดฝาดเลยนะครับมันจะออกหวานทันทีนะครับ
อืม นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อย
นี่ครับ ลองกัดดูนะครับ
ๆอ่า นี่
หวานครับ
นี่ นะครับ วันนี้ผมว่าทุกคนคงได้รับความรู้เต็มที่นะครับแล้วก็ถ้าใคร สนใจอะไรยังไงผมอยากให้ พี่ฝากหน่อยถึงคนที่อยากจะมาชิมแหละอยากจะมาเรียนรู้แหละ
ขอฝากนะครับสวนของเราอยู่ที่อำเภอเสนางคณิคมนะครับคือสวนรัตนโมฬีนะครับหรือสวนคุณครูสมชัยนะครับ ไอผลผลิตของเราได้มาจากเราใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยของบริษัทเบสไลท์นะครับปุ๋ยมุกมรกตนะครับตัวนี้เราใช้
ครับ
ทุกปีนะครับอย่างน้อยต้นละ1กระสอบนะครับ
อ่า
เดิมทีมันจะมากกว่านั้น <laughs> ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมอาหาร กินขณะที่เป็นลูกแล้วก็เผื่อไว้ว่า เราจะซ่อมแซมต้นหลังจากที่เราตัดลูกออกหมดนะครับ เราต้องให้ตลอดนะครับถ้าเราเตรียมอาหาร
อืม
ได้ไม่ดี ต้นก็โทรมลูกที่ออกมาก็ผลผลิตเราก็ไม่ดีนะครับลูกเล็กนะครับหรือสลัดลูกเลยนะครับ
อืม
ใครที่สนใจนะคะ ปุ๋ยต้นทิพย์ของเราเนี่ยทำให้รสชาติของอินทผลัมนี่ อร่อย ไม่ติดฝาดค่ะ ใครได้ชิมแล้วติดใจ เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้ช่วยในการชูรส ให้รสชาติอร่อยกรอบ ไม่มีสวนไหนที่อร่อยเหมือนสวนอีกแล้ว รับรองค่ะ
นี่นะครับโอ้โหกี่โลเนี่ยผมสั่นเลยเนี่ยหนัก โอ้โห นี่นะครับอ่ะโอเคถ้าใครสนใจนะครับสวนอินทผลัมครูสมชัยนะครับหรือ
ไปยกตัวนั้นจ้ะ
ก็ search เข้ามาใน Google Map ได้เลยนะครับที่อำเภอเสนางคณิคมมาได้เลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้ยาวๆไปถึงเดือนไหนครับพี่
สิงหาครับ
น่าจะถึงสิงหา
ถึงเดือนสิงหาเลยคุณผู้ชมนะครับฝาก
เพราะว่ายังเขียวก็มี
ด้วยนะครับมาได้เลยนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็เบอร์สวนผมขึ้นให้มาดูมาเรียนรู้ได้เลยโอเควันนี้ขอตัวไป กินก่อน โอเคครับ ฝากทุกคนด้วยครับ
คร
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
เยี่ยม
สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยต้นทิพย์ตรามุกมรกต ปุ๋ยทิพย์มังกรตราทศกัณฐ์ ผลผลิตถูกใจเกษตรกรไทยทุกคน